ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ກັบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าอยากมาเว้าเรื่องต้นกำเนิดของชนชาติลาว แล้วก็ภาษาลาวที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันว่า มีต้นกำเนิดมาได้แนวใดมาจากไสเนาะ อยากเอาเอาตัวนี้มาแชร์ความรู้กับทุกท่าน แล้วก็อ่าถ้าทุกท่านอ่ามีประเด็นหรือว่ามีความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวกับภาษาลาว เกี่ยวกับต้นตระกูลของภาษาลาว แนวใดท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในกล่องคอมเมนต์เนาะ เพื่อว่าให้ความรู้กับข้าพเจ้าเพิ่มเติมเนาะ เริ่มทีเนาะตามตามข้อมูลทางทางบูฮานเนาะ แล้วก็ที่ว่าค้นพบของนักค้นคว้าสมัยใหม่นี่ จะค้นพบว่าแหล่งกำเนิดของชนชาติลาวเรานี่จะอ่าที่ว่าเริ่มพัฒนาเป็นต้นตระกูลภาษาลาวเรานี่แม่นจะมาจากทางภาคใต้ของประเทศจีนเนาะ ทางเรื่องทางมณฑลอ่ากวางซีมณฑลยูนนานเนาะ เราจะพบว่าแถวนั้นจะมีชนเผ่าตระกูลไตเนาะ หลายชนเผ่าที่ว่ามีลักษณะการใช้ภาษาที่ว่าใกล้เคียงกับภาษาลาว มีคำศัพท์พื้นฐานคือกับภาษาลาวเนาะ แต่ว่าพวกนี้การเอ่อเวลาเอ่อสนทนาหรือว่าลมกันนี่ บางคำอาจจะบ่เข้าใจเนาะ บางคำก็ก็จะใช้คือกันเนาะ เป็นคำศัพท์พื้นฐานตัวอย่างคำว่ากิน คำว่าข้าว คำว่าไก่ คำว่าไปมาจั่งซี้เนาะ เป็นคำศัพท์พื้นฐานนี่แม่นจะใช้ลักษณะใกล้เคียงกันหลาย คือว่าคือกันหลาย อาจจะมีเพี้ยนหน่อยหนึ่งเนาะในเรื่องของอ่าสำเนียงหรือว่าอ่าลักษณะอักษรสูงอักษรต่ำอาจจะเสียงอาจจะต่างกันหน่อยหนึ่งกับภาษาลาวที่ใช้ปัจจุบันนี้ บัดนี้มาเว้าเรื่องการอพยพยกย้ายของอ่าของชนเผ่าลาวเรานี่เนาะ ที่ว่าอพยพลงมาจากทางใต้ของประเทศจีนนี่น่าจะเริ่มขึ้นประมาณพันกว่าปีก่อนพู้นเนาะ ที่ว่าลักษณะเป็นชนเผ่าเผ่าไผเผ่ามันกระจายกันอยู่เนาะ แต่ว่าใช้มีการใช้ภาษาลักษณะเป็นแบบภาษาตระกูลไตเนาะ ภาษาตระกูลไตที่ว่าใช้สื่อสารกันระหว่างเผ่าเนาะ แล้วก็การการอพยพลงมาทางใต้นี่อาจจะเป็นที่ว่ามาอยู่ประเทศลาวในปัจจุบันอาจจะเป็นญ้อนเหตุผลที่ว่าถูกรุกรานหรือว่าถูกอ่าที่ว่าอ่าจีนเนาะ ซึ่งว่าเป็นอาณาจักรที่ว่าใหญ่แล้วก็มีอิทธิพลมีกำลังมีเป็นมหาอำนาจในสมัยโบราณเนาะ ที่ว่าคอยรุกรานแล้วก็ผลักดันเฮ็ดให้ หรือว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าการแสวงหาแหล่งอ่า อ่า ทรัพยากรใหม่ๆ หรือว่าที่ตั้งใหม่ๆที่มีความเหมาะสมที่มีความอุดมสมบูรณ์กว่าเนาะ เพราะว่าอยู่ทางภาคใต้ของประเทศจีนแถวมณฑลยูนนาน มณฑลกวางสี หรือแม้กระทั่งมณฑลกวางตุ้งมันจะมีทางทางด้านตะเวนตกหรือส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษที่ว่าทางใต้ของจีนส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็การดำรงชีวิตจะยากลำบากเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นหุบเขาเป็นที่สูงเนาะ ภูเขาสูงการเฮ็ดกสิกรรมการหยังต่างๆก็อาจจะลำบาก อาจจะยุ่งยากในการ อ่า ขยายเนาะ ตั้งถิ่นฐานหยังต่างๆ ฉะนั้นละพฤติกรรมของกลุ่มชนกลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะต้องได้ไปหาแหล่งใหม่ที่ว่ามีลักษณะเป็นทุ่งเพียงกว่า แล้วก็สะดวกสบายในการปลูกฝังเนาะ ก็จั่งอพยพคอยเคลื่อนย้ายลงมาทางใต้เนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ บัดนี้ถามว่าที่ว่าอยู่ในประเทศลาวเราแท้ๆที่ว่าทุกมื้อนี้ แต่ก่อนมันก็มีชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมคือกันเนาะ ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมนี่จะเป็นพวกตระกูล อ่า ที่เขาเอิ้นว่า อ่า ออสโตร ออสโตรเอเชียติกเนาะ เป็นตระกูลที่แบบว่าอยู่ในเกาะเนาะ เป็นตระกูลที่ว่าเป็นชนเผ่าพวก เอ่อ มอญขแมร์บ่ พวกมาเลบ่ ที่ว่าเคยตั้งถิ่นฐานอยู่เขตบริเวณนี้เนาะ มาก่อนเนาะ เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่ว่ามีลักษณะเป็นเผ่าอยู่เนาะ ที่ว่ากระจัดกระจายอยู่ใน อ่า ทั่วบริเวณของประเทศลาวเรานี่เนาะ ก็มีหลาย กลุ่มเผ่าออสโตรเอเชียติกนี่ก็อาจจะเป็นพวกที่ว่าพัฒนากลายมาเป็นลาวเทิงอยู่ในลาวปัจจุบันนี้เนาะ เป็นตระกูลมอญขแมร์เป็นหยังต่างๆนี่เนาะ เขาเจ้าก็มีหลากหลายชนเผ่าเนาะที่ว่าอยู่อาศัยอยู่ในบริเวณเขตนี้เนาะ อ่า แล้วบัดนี้ อ่า อยากมาเว้าเรื่อง อ่า การ การอพยพลงมาเนาะของ ของชนเผ่าลาวเรานี่ ถามว่าเวลา เวลาเราอพยพลงมาแล้ว เอ่อ ลงมาอยู่ทางใต้แล้วเนาะ มาอยู่ในเขตบริเวณลุ่มแม่น้ำของนี่ ชนเผ่าลาวเราลงมาแล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้บ่ได้หมายความว่าเราสิมาอยู่เดี่ยวๆเนาะ เราก็ได้เวลาลงมาแล้วก็ต้องมาพ้อกับคนในท้องถิ่นเนาะ ฉะนั้นก็ได้มีการผสมผสานกันทางด้านการแต่งงานหรือว่าการ การสืบตระกูลเนาะ เฮ็ดให้มีการผสมผสานกับคนในท้องถิ่นเนาะ จั่งว่าเกิดหน้าตาเป็นคือพวกเราเจ้าข้อยที่ว่าเป็นคนลาวในปัจจุบันนี้ แต่ว่าถ้าว่าคนลาวดั้งเดิมแท้ๆที่อพยพมาจากทางเหนือแท้ๆเป็นต้นตระกูลของลาวแท้ๆนี่ จะเป็นลักษณะผิวแบบขาวเนาะ จะลักษณะผิวขาว แต่ว่าพอลงมาทางใต้แด่แล้วก็ผสมผสานกับคนในท้องถิ่นที่เป็นเผ่าแด่หรือว่าอิหยังแด่ คนลาวเราก็จะมีลักษณะแบบเออ ผิวค่อนข้างคล้ำขึ้นดำขึ้นเนาะ แต่ว่าก็ยังมีความขาวอยู่ในตัวอยู่หั้นน่ะเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น การ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ล่ะ เวลาไปมาเวลาเคลื่อนย้ายอพยพต่างๆ มันก็จะไป มันก็จะเป็นเรื่องที่ว่ามันต้องได้มีการผสมกลมกลืนกันไปเนาะ ใน ในทุกทุกอารยธรรมบ่ว่าเฉพาะแต่ลาวเรา อัน อัน อันอื่นๆคือกันเนาะ บัดนี้สมัยเขตบริเวณลาวที่เราอยู่นี่สมัยประมาณ อ่า พันกว่าปีมาก่อนนี่มันจะเป็นเขตอิทธิพลของอาณาจักรขอมเนาะ อ่า อาณาจักร อาณา อาณา อาณาจักรขอมก็ครอบครองดินแดนบริเวณนี้เนาะ ที่ว่าเป็นประเทศลาวเราอยู่ โดยส่วนใหญ่แม่นทางใต้กับทางภาคกลางของลาวเรานี่แม่นอยู่ในอิทธิพลของอารยธรรมขอม ฉะนั้นเราก็จะ เขาจะ ฉะนั้น อ่า อารยธรรมเขาจะใช้ภาษาหลักสมัยโบราณนี่แม่นภาษามอญขแมเนาะ เป็นภาษาขอม เป็นภาษากัมพูเชียในปัจจุบันนี้แหละเนาะ มันจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับภาษากัมพูเชียในปัจจุบันเนาะ ที่ว่าใช้แต่กี้เนาะ ในกลุ่มของชนชั้นปกครองเนาะ แต่ว่าในเมื่ออาณาจักรขอม อาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมลงเนาะ เริ่มเสื่อมลง จึงเกิดเป็นอาณาจักรของตระกูลเผ่าลาวเราเกิดขึ้นเนาะ หลายอาณาจักร เช่นว่า อยู่ทางหลวงพระบางเนาะ จะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรของลาวเราเนาะ เริ่ม เริ่มต้นจากหลวงพระบาง แล้วก็จั่งค่อยขยายมาทางใต้เนาะ จะเป็นลักษณะแบบนั้น แล้วก็กระจายไปหลายบริเวณในเขต เอ่อ อาซีตะเวนออกเฉียงใต้เนาะ ในเขตกระจายไปประเทศไทยแด่ ไปทาง สายหนึ่งก็อาจจะไปทางล้านนาเนาะ ไปทางรัฐฉานของประเทศพม่าแด่ซี้นะเนาะ กระจายไปอยู่ แต่ว่าเวลาชนเผ่าลาวเรากระจายไปอยู่แต่ละหม้อง แล้วก็จะพัฒนากลมกลืนกับชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆเนาะ บาง ในบางครั้งก็จะ อ่า ไปกลืนเอาชนเผ่าพื้นเมืองเนาะ แต่ว่าในบางครั้งก็จะถูกชนเผ่าพื้นเมืองกลืนเอากลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาเจ้าเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ เวลาชนเผ่าลาวเรากระจายหรือว่าลงอพยพไปอยู่ในถิ่นต่างๆเนาะ และมีชนเผ่าที่ว่าตระกูลลาวเนาะ สกุลไทยลาว เขาเอิ้นว่าตระกูลไทยลาวว่าซั้น ชนเผ่าหนึ่งที่แม่นอพยพไปไกลฮอดประเทศอินเดียเนาะ คือ เอ่อ แม่นหยังเกาะ อาหมบ่เขาเอิ้นเนาะ อันนั้นก็เป็นชนเผ่าหนึ่งคือกันเนาะ แต่ว่าคันสิเว้าลาวกับไทยเรานี่ก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลชนเผ่าที่ใกล้เคียงกันเนาะ ถือว่ามีต้นตระกูลอันเดียวกัน แล้วก็กระจายออกไปแล้วก็พัฒนากลายเป็นลักษณะฮีตคองประเพณีและภาษาของตัวเองในระยะต่อมาเนาะ เนื่องจากว่า อ่า คือตระกูลลาวเราไปอยู่ อพยพไปอยู่ทางไทย ไปอยู่ทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะไปอพยพ ก็จะไปผสมปนเปกับคนพื้นเมือง แล้วก็ผสมปนเปกับขอมแหน่ เขมรแหน่ หรือว่าหลายคนจีน คนแขกแหน่ ก็จะสุดท้ายก็จะกลายเป็นไทยในปัจจุบันเนาะ ซึ่งว่า รากเหง้าของความเป็นลาวก็จะสูญสลายไปเนาะ ก็จะกลายเป็น สิ่งที่เขาเอิ้นว่าไทยในปัจจุบันเนาะ ซึ่งว่าก็จะมีในในนั้นก็จะมีส่วนผสมของลาวเราอยู่ในหั้นนำเนาะ จะเป็นส่วนที่ว่าเราได้ผสมปนเปไปเนาะ เนื่องจากว่าสมัยบูฮานนี่เราจะ เอ่อ สมัย หกเจ็ดร้อย ปีก่อนนี่เรายังบ่ทันมีลักษณะประเทศที่แบบว่าเป็นเส้นแดนคือสมัยทุกมื้อนี้เนาะ แต่กี้มันจะลักษณะ มันจะเป็นนครรัฐเนาะ แต่ละรัฐ แต่ละรัฐที่ว่า อ่า เป็นเมืองใหญ่เป็นนครของตัวเองเนาะ ถ้าว่าตัวเองมีอำนาจมีอิทธิพลก็จะไปตีเอาเมืองข้างๆ บังคับให้เมืองข้างๆเป็น เมืองขึ้นแล้วก็ส่งส่วยเนาะ <coughs> ของลาวในสมัยบูฮานก็แม่น อ่า นครรัฐใหญ่ๆก็แม่นนครเชียงทองเนาะ นครเวียงจันทน์ นคร เอ่อ จำปาสักจั่งซี้น่ะเนาะ แล้วก็ ในแต่ละนครนี่ก็จะมีการพัวพันกันเป็นเครือญาติกัน โดยผ่านการแต่งงานระหว่างกัน เนาะ จะบ่ได้ เอ่อ ในบางครั้งก็จะบ่ได้ เอ่อ ปกครองบ่ได้ขึ้นต่อกันเนาะ แต่ว่าเป็นอิสระต่อกันเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบ เอ่อ เป็นลักษณะ ร่วมกันในการใช้ภาษาร่วมกัน มีลักษณะประเพณีวัฒนธรรมร่วมกัน แต่ว่า ยัง ปกครองไผปกครองมันเป็นนครรัฐของตัวเองอยู่ในสมัย สมัยบูฮานมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นการปกครอง เดี๋ยวลาวเราเริ่มรวบรวมเป็นอาณาจักรแข็งแกร่ง มีลักษณะเป็นเขตแดนขึ้นก็ตั้งแม่นในอาณาจักรที่ว่าพระเจ้าฟ้างุ่มเนาะเป็นผู้ รวบรวมอาณาจักรล้านช้างขึ้นมาให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็มีลักษณะเป็นประเทศเนาะ กวมทั้งสองฝั่งแม่น้ำของเลยเนาะ ทั้งฝั่งไทยและ ในภาคอีสานเนาะ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าแต่ก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้างเนาะ แล้วก็ทั้งฝั่งลาวของเราเนาะ บัดนี้มาเว้าเรื่องภาษาลาวที่เราใช้ปัจจุบันนี้เนาะ ใช้ปากเว้าในการสื่อสารกันภายในประเทศลาวเรานี่ มันจะเป็นภาษา มันจะต่างจากภาษาดั้งเดิมต้นตระกูลเดิมๆของภาษาลาวแท้ๆที่มีพื้นฐานมาจากประเทศจีนเนาะ เนื่องจากเวลาเราลงมาทางใต้มาอยู่ในประเทศลาวปัจจุบันนี้ พอเราได้รับอิทธิพลจาก หนึ่งมาจากอินเดียเนาะ ก็จะมีภาษาบาลีและสันสกฤตผสมผสานอยู่ในภาษาลาว อันที่หนึ่ง อันที่สองได้รับอิทธิพลจากภาษาเขมรนำเนาะ ก็จะผสมผสานอยู่ในภาษาลาว ฉะนั้นแล้วเค้าเดิมของภาษาลาวก็จะหายไปเนาะ คำศัพท์ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอามาจากบาลีสันสกฤตเนาะ เอามาเว้าใช้สื่อสารกันเนาะ แต่ก็นอกจากนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคำศัพท์ใหม่ๆที่มาจากตะเวนตกเนาะ ที่เอามาใช้อยู่บ้านเรา ฉะนั้นแล้ว ถ้าว่าเรานี่ขึ้นไปทางเหนือแล้วไปลมกับคนเผ่าที่ว่าเป็นเผ่าตระกูลไตเนาะที่ว่าอยู่ในมณฑลกวางสีนี่อาจจะลมกันบ่รู้เรื่องเนาะเนื่องจากว่าคือคือตระกูลไตที่ว่าในเขตบริเวณภาคใต้ของประเทศจีนปัจจุบันเขตสิบสองปันนาเขตอย่างนี้เขาก็ได้รับอิทธิพลจากทางจีนคือกันนะทางด้านภาษาเขาก็มีภาษาที่ว่าเป็นภาษาดั้งเดิมของเขาแด่แล้วก็ส่วนหนึ่งประมาณ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับอิทธิพลจากภาษาจีนเข้ามาเนาะก็เฮ็ดให้เขาเจ้าภาษาเขาเองก็เพี้ยนไปคือกันเนาะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปลมกับเขานี่อาจจะลมกันค่อนข้างยากลำบากและอาจจะบ่รู้เรื่องเนาะในบางคำศัพท์มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเนื่องจากว่ามันมีการถูกได้รับอิทธิพลจากคนละอารยธรรมเนาะเฮานี่ก็จะได้รับอิทธิพลจากทางขอขอมแน่ได้รับอิทธิพลจากทางอินเดียแด่เนาะส่วนทางทางทางมณฑลยูนานทางมณฑลกวางสีนี่เขาก็จะได้รับอิทธิพลจากจีนเป็นหลักเนาะฉะนั้นแล้วภาษาอย่างต่างๆมันก็จะเริ่มแตกต่างกันออกไปมันจะเริ่มที่จะติดต่อพัวพันกันลมกันบ่รู้เรื่องเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนอกจากนั้นพวกคนลาวเราสมัยใหม่นี่เนาะอ่าสมัยไล่ว่าประมาณย้อนหลังไปสองร้อยปีผ่านมานี่เราก็ยังถูกผสมผสานกับหลายชนเผ่าเนาะที่อพยพเข้ามาลาวเราบ่ว่าจะเป็นอ่าจีนบ่เวียดนามบ่เนาะผสมผสานกับเขมรแน่เนาะที่ว่าเป็นชนเผ่าพื้นเมืองแน่เนาะก็เฮ็ดให้อ่าพวกเรานี่มันก็มีการพัฒนาไปจนมาฮอดเป็นหน้าตาปัจจุบันเนาะเป็นที่ว่าอ่าลักษณะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะที่ว่าเป็นลาวแต่ว่าถามว่าลาวเราเป็นชนเผ่าบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่คำตอบก็คือบ่น่าจะแม่นเนาะเพราะว่าอันน่าจะมีการผสมผสานกับหลายชนเผ่าที่ว่าพัฒนากลายมาเป็นชนเผ่าลาวนี่เนาะผสมผสานกับหลายชนเผ่าเนาะที่ว่ากลายเป็นชนเผ่าลาวแต่ว่าหมายความชนเผ่าอื่นที่มาผสมผสานกับเราแต่ว่าถูกกลืนกลายเป็นวัฒนธรรมของลาวเบิดนั่นนะฉะนั้นแล้วมันก็ยังมีการรักษาประเพณีวัฒนธรรมแบบลาวภาษาแบบลาวขนบธรรมเนียมแบบลาวไว้อยู่เนาะเนื่องจากเผ่าอื่นที่มาผสมผสานกับเราแล้วก็จะกลืนกลายเป็นของเราไปเลยเนาะมันจะลักษณะแบบนั้นบัดนี้มาเว้าเรื่องตัวอักษรของภาษาลาวเราที่ประดิษฐ์ขึ้นมาประมาณเจ็ดร้อยปีก่อนพู้นเนาะก็ตามการศึกษาแล้วก็ค้นพบว่าเป็นพื้นฐานของตัวอักษรภาษาลาวนี่เรารับจากภาษาขอมเนาะเอามาใช้เป็นภาษาลาวบ่ว่าจะเป็นพวกสระพยัญชนะต่างๆเนาะถือว่าเราปรับมาจากภาษาขอมแล้วก็ตัวเลขที่ว่าเราเขียนปัจจุบันถือว่าเป็นเลขลาวเนาะก็แม่นเอามาจากภาษาเขาเจ้าเนาะแล้วก็พัฒนามาเป็นภาษาของพวกเราฉะนั้นเราสันนิษฐานว่าสมัยพันกว่าปีก่อนก็แม่นเขตนี้แม่นถูกขอมเป็นผู้ปกครองเนาะผู้ปกครองและฉะนั้นแล้วเราก็รับทางด้านภาษาเขียนทางด้านอ่า อ่า ตัวเลขหยังต่างๆ มาจากเขาเจ้าเนาะ มามาประยุกต์ใช้เป็นภาษาของเราเองเนาะ แล้วก็จั่งว่ามีภาษาลาวที่ว่าใช้มาฮอดปัจจุบันนี้เนาะ ที่จริงภาษาตัวอักษรของภาษาลาวก็มีการพัฒนามาหลายเนาะ จากโบราณมาจนฮอดจนจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะ มีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาหลายขึ้นเนาะ จนมาฮอดพี้ละ สมัยลาวเราได้รับการปลดปล่อยเนาะ ก็แม่นท่านภูมิ วงศ์วิจิตรเพิ่นก็ได้มาปฏิรูปภาษาลาวตื่มเนาะ มีการตัดตัวอักษรหยังต่างๆออก ที่ว่าเป็น อ่า ตัวอักษรโบราณเนาะ ก็จะเพื่อจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดก็เพื่อว่าให้ลาวเรานี่ง่ายขึ้นในการ คือสมัยนั้นแบบว่าเขาเจ้าอยากส่งเสริมเรื่องเขาเอิ้นว่าการรู้หนังสือเนาะ ประชาชนนี่กึกหนังสือหลายเนาะ แล้วก็ฉะนั้นแล้ววิธีการของเพิ่นแม่นเฮ็ดจั่งใดให้ภาษาลาวเราง่ายขึ้นเนาะ ก็พยายามตัดตัวที่มันยากยากออกเนาะ แล้วก็ให้เขียนง่ายๆโลด ใช้คำศัพท์ง่ายๆโลดเนาะ ก็จึงว่าได้ภาษาลาวเราที่ว่าใช้ในปัจจุบันนี้เนาะ จุดประสงค์หลักๆก็เพื่อให้คนได้รู้หนังสือหลายขึ้นแหละคันสิเว้า แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ถิ้มรากฐานที่เป็นภาษาลาวดั้งเดิมหลายๆอันถูกถิ้มไปเนาะ เพื่อแต่ว่าอันนั้นก็แม่นข้อเสียเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือเฮ็ดให้คนได้เรียนรู้หนังสือง่ายขึ้นเนาะ ในภาษาลาวนี่เนาะ เฮ็ดให้คนอัตราการรู้หนังสือของคนลาวสูงขึ้นก็ว่าแม่นเนาะ สำหรับประเด็นเรื่องภาษาลาวและต้นตระกูลของคนลาวเราก็ขอจบส่ำนี้เนาะ ถ้าว่าในอนาคตมีประเด็นอีอันใดที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ข้าพเจ้าก็จะเอามาเว้ามาเล่าสู่ท่านฟังตื่มเนาะ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ